สวัสดีค่ะ เข้าป่าอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ หาเห็ดอีกแล้วนะคะ มาดามก็หาเห็ดพี่น้อง มีแว่นตากับมีดน้อย หาเก็บเห็ดนำหนทางนะพี่น้องเด้อ ออกจาก ม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย หาเห็ด พอได้ถ่ายวิดีโอเล่นนะคะ <laughs> ข้าวบ่ทันกินพี่น้อง ข้าวยังไม่ทานเลยนะคะ หาเห็ดไป เห็ดแดงเกิดนำใต้โคนต้นไม้พี่น้อง เห็ดป่านี่มันสิเห็ดแดงเขีย เห็ดแดงเขียสิเกิด ได้ออกกำลังกายพี่น้อง ส่ำย่างออกกำลังกายแล้วบ่ได้หาเห็ดดอก พ้อเห็ดก็เอา บ่พ้อก็บ่เอา แต่ว่ามักหาเบิ่งนำใต้ต้นไม้ต้นไหลพี่น้อง เห็ดมันสิเกิด มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาย่างเล่นนำกัน เมื่อวานย่าง 8 กิโลพี่น้อง เมื่อวานย่างเล่นๆ 8 กิโล ว้า นี่ นี่พี่น้อง เห็ด เห็ด บ่ มันอยู่ใกล้บ้านโพดพี่น้อง บ่เอา มันอยู่ใกล้ถนนโพด หมาเหี่ยว เอานี่ เห็ดแดงเขีย มันจะเกิดอยู่นำแบบนี้พี่น้อง เห็ดปวกกับเห็ดแดงเขีย เห็ดไข่น้อยบ้านเฮา เห็ด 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 น้องในป่า กระป๋องเบียร์ เห็ดอยู่แถวหนทางนี่มันก็เกิด มานะคะน้องๆ พี่มาดามสตาร์ทแล้วนะคะ สตาร์ทแล้วเด้อพี่น้อง ตรงนี้นะคะ ย่างสวยๆ หาเห็ดก็ยังย่างสวยๆนะพี่น้อง ย่างเล่นแบบสบายๆ ปัญญาอ่อนอยู่ผู้เดียว <laughs> น้ำก็บ่ฮอดพี่น้อง นี่ หมากไม้ พี่น้อง เมื่อวานไปเก็บเห็ดก็เลยลืมกระเป๋า มื้อนี้ก็เลยมาเอากระเป๋านำเพิ่นก่อนพี่น้อง สวยบ่พี่น้อง งามบ่ โอ้ โอเคนะคะ เพื่อน โทรหาเพื่อนมาเอากระเป๋านำหมู่พี่น้อง เมื่อวานลืมกระเป๋า โอ้ย หมากนี่หลายแท้ หวานหวานพี่น้อง หมากนี่หวานหวาน หมากผลไม้นี่ หมากเชอร์รี่ หมากหวาน โอเคนะคะ โอเคพี่น้อง เจอกันนะคะ ถึงโรงเรียนแล้วพี่น้อง นัดเพื่อนตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย โรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนอนุบาลพี่น้อง โรงเรียนอนุบาล โอเคนะคะ บ๊ายบาย